สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Back Fight นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของแอป Back Fight นั่นเองนะครับผมนะในส่วนของอาเกี่ยวกับการหา คะแนนนะครับ หาคะแนนที่เป็นเงินสีฟ้านะครับผมนะในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็นับในส่วนของวันนี้นะครับ ครั้งที่แล้วนะผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการหาคะแนนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการ หาเหรียญพวกนี้ทุกคนนะว่าเราต้องหายังไงกันบ้างเนาะซึ่งนะครับผมนะถ้าเราจะหาเหรียญนะครับตรงนี้ให้ได้ไวนะครับ หรือการหาคะแนนตรงนี้ให้ได้ไวนะครับ แนะนำเลยนะครับให้เรานั้น สะสมในส่วนของเหรียญทองนะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับทำการสะสมเหรียญทองแล้วก็อัปเกรดเลเวลตรงนี้เป็นเลเวลยี่สิบกับเลเวลสิบนั่นเองนะครับ พอถึงเลเวลตันนะครับ ก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้แล้ว เราก็จะนำเหรียญตรงนี้ที่เราได้รับมาจากการเล่นเกมนะครับนำไปแลกนะครับเป็นในส่วนของเงินสีฟ้าที่ เอ ที เอ็ม นะครับ ในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะครับ บางคนมีเป็นล้านนะครับ ก็คือเป็นล้าน เอ็ม ตรงนี้ทุกคนเนาะซึ่งนะครับก็ถ้าหากว่าเราเดารหัสผ่านนะจนครบแล้ว แปด ตัวเราสามารถที่จะกดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ากดถอนปั๊บนี่ทุกคนนะก็จะได้ไป หกสิบสี่จุดเก้าเจ็ด เค หรือประมาณ หกสิบสี่ บาท เพราะว่า หนึ่ง เค เออเพราะว่า สิบ เค เท่ากับ สิบ บาท หนึ่ง เค เท่ากับ หนึ่ง บาททุกคนเนาะก็อันนี้ได้มา หกสิบเจ็ด บาทนะครับผมแล้วก็มาเริ่มใหม่ต่อด้วยการเดารหัสต่อทุกคนเนาะเทคนิคของผมก็คือว่าผมจะเดานะให้ครบเจ็ดให้ครบเจ็ดตัวก่อน อีกหนึ่งตัวผมจะค้างไว้เพื่อที่ว่าจะสะสมในส่วนของอ่าเงินสีฟ้าตรงนี้นะครับให้ได้เยอะแล้วก็ค่อยมาถอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขากำหนดเวลากี่วันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรีเซ็ตใหม่ก็เป็นไปได้ในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้เงินฝากของผมก็เลยนะครับเมื่อกี้ได้มาประมาณ หกสิบ กว่าก็กลายเป็น หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เค หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะและนี่ก็คือเป็นในส่วนของเงินสีฟ้าที่ทำการถอนไปวันนี้แล้วก็เมื่อวานนะครับ เห็นไหมทุกคนนี่เนาะสามหกห้า แล้วก็สามสิบนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ สร้างรายได้ได้อีกนะครับ ในส่วนของเงินสีฟ้าตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราเล่นไปเนาะ การเล่นของเขานะครับถ้าเรานะ เล่นไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลที่ ห้าสิบแปด นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลที่สูงกว่าผมนะครับ ถ้าเราเล่นจนจบเกมนะครับ เราจะได้คะแนนสูงสุดที่ หรือจะได้รับเหรียญสีเหลืองนั้นสูงสุดที่ สามพัน เหรียญหรือเปล่านะ หรือมันจะลดอันนี้ผมยังไม่ชัวร์ แต่ว่าถ้าอยู่ในเลเวลที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังสามารถที่จะหาเหรียญนะครับ ได้ สามพัน เหรียญสูงสุดยังเหมือนเดิมนะครับผมนะ ถ้าหากว่าใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็อยู่ในเลเวลที่สูงกว่าผมนะครับ ผมอยากถามว่านะครับ ในส่วนการเล่นเกมพอเราเล่นเกมจนจบตาแล้วนั้นจะได้คะแนนนะครับสูงสุดที่ สามพัน เหรียญเหมือนเดิม หรือเขาปรับอัตราการให้คะแนนลดลงนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับผมนะ ถ้าใครได้ยินแล้วก็ดูวิดีโอจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อ่านี่ทุกคนเนาะ คะแนนตรงนี้ทุกคนนะ สังเกตทุกคนอ่ะเป็น สามพัน คะแนนถ้าสูงสุดนะครับผม นี่ทุกคนนะผมได้ สามพัน เนาะ แล้วก็ต้องดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอก่อนนะครับ ถึงเราจะได้ไป สามพัน คะแนนนะครับ นี่ทุกคนนะ สามพัน คะแนน แล้วก็เงินสีแดงคือ สาม บาทด้วยกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นต่อไปได้เลยเนาะ อันนี้นะครับเราได้ สามพัน คะแนนเนาะ หรือ สามพัน เหรียญนะ เราจะยังไม่สามารถถอนได้ ถ้าเรากดแลกเปลี่ยนปั๊บนะ มันก็จะขึ้นว่าคุณต้องมี หนึ่งหมื่น เหรียญนะ ถึงจะสามารถถอนได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นต่อทุกคนนะประมาณ สาม ด่านทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าครบ สาม ด่านนะครับ ประมาณ สามสี่ ด่านแหละทุกคนเนาะ เพราะว่า สาม ด่านได้อยู่ที่ เก้าพัน คะแนนยังไม่ครบ หนึ่งหมื่น เนาะ เราเล่นประมาณ สี่ ด่านนะครับ แล้วเรามาดูกันว่านะถ้าเราเล่นไป สี่ ด่านได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนั้น จะเท่ากับเงินสีฟ้านะครับ กี่คะแนนนะครับกี่บาทนั่นเองนะ หรือกี่เคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะผมจะเล่นไปโดยที่ผมจะไม่ข้ามคลิปนะครับ โอ้ผมไม่ได้เอาอาวุธพิเศษเลยเมื่อกี้ทุกคน เสียดายมากเมื่อกี้ เพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาเนาะว่าในส่วนของเงินใน เอ ที เอ็ม นั้นของเขามีเป็น M นะ M ก็คือเท่ากับเป็น หนึ่งล้านเหรียญเนาะ หนึ่งล้านเหรียญถ้าเป็นถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผมนะ ตรงนี้แหละทำให้ผมน่าสนใจนะ แล้วก็ทำคลิปมาบอกเพื่อนๆเลยในส่วนของการสะสมเหรียญนะครับ ให้ได้เยอะแล้วก็นะครับ ค่อยมาถอนนะในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะครับ จากการเล่นเกมแหละ เพราะว่าการเล่นเกมนั้นก็คือเป็นวิธีนะที่เราจะสามารถที่จะหาเหรียญได้เยอะแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งถ้าหากเราจะหาเหรียญวิธีอื่นนะครับ เข้า เอ ที เอ็ม นั้นก็ไม่เยอะเท่ากับการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมนะ นี่ทุกคน ก็อันนี้คือเป็นด่านที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามากดแล้วก็ดูวิดีโอต่อนะครับ โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นด่านต่อไปนะ ตรงนี้นะผมก็กำลังทำภารกิจตรงนี้อยู่นะ ซึ่งภารกิจตรงนี้ภารกิจรายวันก็เหลือภารกิจแค่เล่นเกมให้ครบ สิบ ด่านนะครับ ถ้าครบ สิบ ด่านก็จะได้รับดาวเพิ่มนะ เป็นครบ หนึ่งร้อย ดาวพอดีก็จะได้รับในส่วนของเหรียญสีเหลืองเหมือนกัน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะได้รับในส่วนของเหรียญสีเหลืองเหมือนกันนั่นเองนะครับ และไม่ใช่เหรียญสีเหลืองตรงนี้คือเป็นเงินสีฟ้าทุกคนขออภัยเนาะ เงินสีฟ้าตรงนี้ก็จะเข้ามาที่ เอ ที เอ็ม เหมือนกันนะครับผมนะ ก็แนะนำเลยให้เราเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจรายวันนะ เพื่อที่เราจะสะสมในส่วนของเงินสีฟ้าตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเล่นต่อไปอีกสองด่านเนาะ เพื่อที่ว่าจะทำการหาเหรียญให้ครบ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแลกในส่วนของเงินสีฟ้านะครับอ่ามาแลกเหรียญให้เป็นเงินสีฟ้ากันนะครับผมนะ ใครดูจนถึงตรงนี้แล้วทุกคนนะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้ให้กันหน่อยนะเพื่อที่ว่าจะได้นะครับแชร์ไปยังเพื่อนๆของเรานะที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นยังไงไม่รู้ว่าจะหาเหรียญยังไงจะหาคะแนนยังไงจะหาสร้างรายได้ยังไงนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะครับไปบอกเพื่อนๆของเราได้เลยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ เราก็สามารถที่นำวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของเรานั้นมาดูวิธีการที่เราจะหาเงินเนาะแล้วก็เพื่อนๆของเราสามารถที่จะสมัครนะเล่นเกมนี้ผ่านเราได้เลยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเกมนี้นะครับทำฟรีเล่นฟรีไม่ต้องลงทุนในส่วนเกมนี้นะเขาให้เล่นฟรีเลยทุกคนเนาะแถมยังสามารถที่จะมีโอกาสให้เราสร้างรายได้ได้อีกทุกคนนะครับผม โอ้ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่หกสิบแล้วทุกคน รู้สึกว่ามีในส่วนของ monster เยอะนะครับผมก็เลยเอาโดรนสามอันเห็นไหมทุกคนนะโดรนก็ช่วยเราได้เยอะนะครับในส่วนของการ ช่วยสกัดในส่วนของ ตัวผู้ร้ายนั่นเองนะครับผมนี่ทุกคนนะ ถึงแล้วทุกคนอ่า หมดไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยคือพยายามให้ได้ สามพัน นะครับคูณห้านี่ทุกคนนะแล้วก็ดูวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนของด่านนี้นะครับผมนะเป็นด่านที่หกสิบนะผมได้ รับในส่วนของการเปิด หีบสมบัติด้วยนะครับตรงนี้ผมก็จะพยายามรับกุญแจอีกสามดอกนะเพื่อที่ว่าเราจะมีลุ้นในส่วนของการรับ เงินสีฟ้าเก้าร้อยเจ็ดสิบคะแนนแล้วก็ในส่วนของการรับเหรียญเพิ่มอีกนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะก็ได้ในส่วนของกุญแจเพิ่มนะครับอันนี้ขอกดอันนี้แล้วกันอ่ะไม่ได้ในส่วนเงินสีฟ้าเนาะได้เหรียญหมดเลยทุกคนนะก็กลายเป็น หกพัน เหรียญพอดีเนาะซึ่งตรงนี้นะครับก็ครบแล้วทุกคนนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญโดยที่เราไม่ต้องเล่นเกมเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญเท่ากับกี่กี่บาทนะครับนี่ทุกคนอ่ะประมาณสิบเก้าบาททุกคนเห็นไหมนี่ทุกคนเนาะก็นะครับเราเล่นไปประมาณสามด่านเนาะถ้าเราไม่ได้เปิดหีบสมบัติเนาะเราเล่นไปประมาณสี่ด่านนะครับผมนะ กดแรกไปที่ทุกคนนะ สิบเก้าจุดสองศูนย์ เค นะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งอ่านเดี๋ยวเรามาลองดูนะ อ่าเมื่อกี้เราเล่นไปสามด่านที่จริงคือต้องประมาณสี่ด่านถึงได้อ่าด่านละ สามพัน ก็สี่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมนะ เล่นสี่ด่านแปดด่านก็เป็น สองหมื่นสองพัน ใช่ไหมอ่า สองหมื่นสี่พัน นะ สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะก็ประมาณสิบเก้าบวกสิบเก้าก็เป็นสามสิบแปดบาททุกคนเนาะก็เล่นไปถ้าเทียบง่ายๆคือเราเล่นจบพวกนี้ทุกคนนะได้ไปเกือบสี่สิบบาทเลยทุกคนนะเล่นเกมผ่านไปสิบด่านนั้นได้ไปเกือบสิบ สิบบาทเลยทุกคนแต่มีเงื่อนไขตรงที่ว่าตรงนี้แหละที่เป็นเงินธนาคารตรงนี้แหละเราต้องเดารหัสให้ถูกต้องนะแปดหลักด้วยกันซึ่งการเดารหัสนั้นก็คือจะเดาได้ก็ต่อเมื่อเรามีดาวตรงนี้นะครบตามที่เขากำหนดไว้เราถึงสามารถเดาได้หนึ่งครั้งอ่าตรงนี้สี่ สี่ สี่ สี่ข้อนี้สี่เลขนี้มันเดาง่ายก็คือเราขอรับที่ที่เป็น รหัสที่ถูกต้องหนึ่งนะครับหนึ่งอันนะครับเขาจะให้แต่ว่าอีกสี่ช่องข้างล่างนี้ต้องเดาล้วนๆทุกคนนะก็จะยากหน่อยตรงนี้นั่นเองนะครับแต่พอเราได้เก้านะอย่างที่ผมได้เจ็ดนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละเราก็พยายามไปเล่นเกมให้ได้เยอะแล้วก็สะสมในส่วนของคะแนนให้ได้เยอะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของ การหารายได้นะครับด้วยการแลกเหรียญสี่เหรียญนั่นเองนะครับเป็นเงินสีฟ้าเนาะก็นะครับถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือที่โอเคกว่าเนาะก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราได้เลยนะครับซึ่งวิธีเหล่านี้ก็ไม่ได้การันตีว่าคุณทำแล้วจะได้เท่าที่ผมทำได้นั่นเองนะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณด้วยนะครับผมตรงนี้เนาะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ